สาม เอ ไอ Tool ที่ช่วยให้ชีวิตคนทำคอนเทนต์ง่ายขึ้นแบบเห็นผลจริงค่ะ มาที่ตัวแรกนะคะ Claude ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยที่เขียนบทแบบฉลาด เหมาะมากสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง แล้ว Claude เนี่ยเขาจะร่างบทให้อัตโนมัติเลยค่ะ จะเขียนโพสต์พากย์คลิปหรือว่าทำแคปชั่นก็ได้ จุดเด่นของตัวนี้นะคะ ก็คือเขาจะช่วยเขียนบทให้ออกมาเป็นธรรมชาตินะคะ ไม่เหมือน เอ ไอ หรือ robot ค่ะ ตัวต่อมานะคะ InVideo เอ ไอ ตัวนี้เหมาะมากๆนะคะสำหรับคนทำวิดีโอ InVideo ตัวนี้นะคะ จะเหมาะสำหรับสายทำคลิปสั้น เราแค่พิมพ์ prompt นะคะ ลงไปเนี่ย เอ ไอ ตัวนี้จะช่วยสร้างวิดีโอ ซับรวมถึงดนตรีให้ด้วยค่ะ ไม่ต้องตัดเอง ไม่ต้องหา footage เอง แถมใช้ทำคลิป YouTube Short TikTok รวมไปถึง Reel นะคะ ได้หมดเลยค่ะ
ตัวที่ สาม นะคะ Google เอ ไอ Studio ตัวนี้เป็นตัวช่วยพากย์เสียงใช้ฟรีจาก Google ค่ะ เพียงแค่พิมพ์เข้าไปแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเอิญจะแปะ prompt ไว้ให้นะคะ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน
เสียงนี้ไม่ได้อัดเองนะคะ ใช้ เอ ไอ พากย์ค่ะ แค่พิมพ์แล้วเลือกเสียง แค่นี้เลย เหมาะมากสำหรับสายขี้เกียจ เอ้ย สาย productive ที่ไม่มีเวลาอัดเสียงเอง
ไหนใครลอง เอ ไอ แล้วชอบตัวไหนบ้าง หรือถ้าใครอยากให้ลองแนะนำเครื่องมือสายไหนอีกเนี่ย คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ สาม เอ ไอ Tool ที่ช่วยให้ชีวิตคนทำคอนเทนต์ง่ายขึ้นแบบเห็นผลจริงค่ะ มาที่ตัวแรกนะคะ Claude ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยที่เขียนบทแบบฉลาด เหมาะมากสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง แล้ว Claude เนี่ยเขาจะร่างบทให้อัตโนมัติเลยค่ะ จะเขียนโพสต์พากย์คลิปหรือว่าทำแคปชั่นก็ได้ จุดเด่นของตัวนี้นะคะ ก็คือเขาจะช่วยเขียนบทให้ออกมาเป็นธรรมชาตินะคะ ไม่เหมือน เอ ไอ หรือ robot ค่ะ ตัวต่อมานะคะ InVideo เอ ไอ ตัวนี้เหมาะมากๆนะคะสำหรับคนทำวิดีโอ InVideo ตัวนี้นะคะ จะเหมาะสำหรับสายทำคลิปสั้น เราแค่พิมพ์ prompt นะคะ ลงไปเนี่ย เอ ไอ ตัวนี้จะช่วยสร้างวิดีโอ ซับรวมถึงดนตรีให้ด้วยค่ะ ไม่ต้องตัดเอง ไม่ต้องหา footage เอง แถมใช้ทำคลิป YouTube Short TikTok รวมไปถึง Reel นะคะ ได้หมดเลยค่ะ
ตัวที่ สาม นะคะ Google เอ ไอ Studio ตัวนี้เป็นตัวช่วยพากย์เสียงใช้ฟรีจาก Google ค่ะ เพียงแค่พิมพ์เข้าไปแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเอิญจะแปะ prompt ไว้ให้นะคะ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน
เสียงนี้ไม่ได้อัดเองนะคะ ใช้ เอ ไอ พากย์ค่ะ แค่พิมพ์แล้วเลือกเสียง แค่นี้เลย เหมาะมากสำหรับสายขี้เกียจ เอ้ย สาย productive ที่ไม่มีเวลาอัดเสียงเอง
ไหนใครลอง เอ ไอ แล้วชอบตัวไหนบ้าง หรือถ้าใครอยากให้ลองแนะนำเครื่องมือสายไหนอีกเนี่ย คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ สาม เอ ไอ Tool ที่ช่วยให้ชีวิตคนทำคอนเทนต์ง่ายขึ้นแบบเห็นผลจริงค่ะ มาที่ตัวแรกนะคะ Claude ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยที่เขียนบทแบบฉลาด เหมาะมากสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง แล้ว Claude เนี่ยเขาจะร่างบทให้อัตโนมัติเลยค่ะ จะเขียนโพสต์พากย์คลิปหรือว่าทำแคปชั่นก็ได้ จุดเด่นของตัวนี้นะคะ ก็คือเขาจะช่วยเขียนบทให้ออกมาเป็นธรรมชาตินะคะ ไม่เหมือน เอ ไอ หรือ robot ค่ะ ตัวต่อมานะคะ InVideo เอ ไอ ตัวนี้เหมาะมากๆนะคะสำหรับคนทำวิดีโอ InVideo ตัวนี้นะคะ จะเหมาะสำหรับสายทำคลิปสั้น เราแค่พิมพ์ prompt นะคะ ลงไปเนี่ย เอ ไอ ตัวนี้จะช่วยสร้างวิดีโอ ซับรวมถึงดนตรีให้ด้วยค่ะ ไม่ต้องตัดเอง ไม่ต้องหา footage เอง แถมใช้ทำคลิป YouTube Short TikTok รวมไปถึง Reel นะคะ ได้หมดเลยค่ะ
ตัวที่ สาม นะคะ Google เอ ไอ Studio ตัวนี้เป็นตัวช่วยพากย์เสียงใช้ฟรีจาก Google ค่ะ เพียงแค่พิมพ์เข้าไปแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเอิญจะแปะ prompt ไว้ให้นะคะ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน
เสียงนี้ไม่ได้อัดเองนะคะ ใช้ เอ ไอ พากย์ค่ะ แค่พิมพ์แล้วเลือกเสียง แค่นี้เลย เหมาะมากสำหรับสายขี้เกียจ เอ้ย สาย productive ที่ไม่มีเวลาอัดเสียงเอง
ไหนใครลอง เอ ไอ แล้วชอบตัวไหนบ้าง หรือถ้าใครอยากให้ลองแนะนำเครื่องมือสายไหนอีกเนี่ย คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ